กล้องไม่ชัด สวัสดีครับ ตาโตเนาะไม่ทำตาขาวได้
หัวเราะหัวเราะ ร้องไห้ ทำหน้ารอ ทำหน้ารอ ทำตาหวานหวาน หัวเราะ ร้องไห้ ร้องไห้มีเสียงดังๆ มะม่วงภาษาจีนว่าอะไรมะม่วงภาษาจีน
บ่ได้เรียน
ฮะ
บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียน แล้ว3 บวก 5ได้เท่าไหร่
เด็กแปด
3 บวก 5ได้8 8 บวก 8
16
16 ลบ 3
16 ลบ 3เหรอ แล้วมากกว่า13สิ
ถูกต้องนะครับ
<laughs>